สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ และเพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก ทุกท่านนะฮะ เอ่อผมพยายาม ที่ จะทำตัวให้เป็นเพื่อนกับทุกคนทั้งๆที่ผมมันเลยวัยเป็นเพื่อนไปนานแล้ว รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะครับ ที่คุณกล้วยได้แนะนำบอกว่าผม ป่วยหนัก ความจริงมันก็ ถ้าทางการแพทย์เขาก็ถือว่า เป็นเรื่องปกติของผู้ที่ สูงวัย และมีสุขภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เนื่องจาก เมื่อตอนที่อายุยังน้อยสัมมาเลเทเมา ใช้ชีวิตอย่างสิ้นเปลือง
ใช้เวลาใช้เวลา
โดยไม่บรรยะบรรยัง
กี่นาที
ร่างกายก็เลยทรุดโทรม
เขาแซงนี่มากี่นาที
ถ้าพูดกันเป็นภาษา
เขาแซงนี่ประมาณกี่นาทีอะ
ที่เป็นสมมุติบัญญัติก็บอกว่ากรรมเก่า คือการกระทำที่ล่วงผ่านไป มันเริ่มตอบสนองมาในขณะนี้ ไม่มีอะไรครับตัวผม ในตัวร่างกายนะฮะ เป็นแค่โรคชรา เป็นไปตามวัย ก็มีความดัน โลหิตสูง แล้วก็ มีโรค กระเพาะอาหารเรื้อรัง กรดไหลย้อน เนื่องจากความเคยชินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทุกข์ที่สุดในชีวิต ทุกข์ถึงขั้นคิดฆ่าตัวตาย แล้วเลยทำให้เครียด ต่อเนื่อง จนเป็นความเคยชิน มันก็เลยทำให้เป็นโรค กรดไหลย้อน เมื่อเผลอสติมันจะกลับไปเครียดของมันโดยอัตโนมัติ เป็นระบบประสาทอัตโนมัติ ส่วนอีกโรคหนึ่งนั้น คือโรคที่ต้องเตรียมตัวตายได้ทุกนาที คือโรค ลิ้นหัวใจรั่วทั้งสองข้าง รั่วมากด้วย เพราะดูใน แอคโคของโรงพยาบาลเปาโล นะฮะ ก็เลย นึกว่ามันจะตายเวลาไหนก็ได้เนื่องจากว่าหัวใจมันต้องทำงานแรงกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาหนึ่ง มันก็ จะล้ามันแล้วมันก็จะหยุดทำงานโดยกระทันหัน นี่ก็คือ นาทีสุดท้ายของชีวิตผมจะเป็นอย่างนั้น นะครับ ก็ไม่มีอะไร นะฮะก็เป็นเรื่องปกติของทุกสิ่งที่เกิดมา ตั้งอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ต้องดับไปในที่สุดอันนี้เป็นสัจธรรมนะครับ ส่วนที่ คุณกล้วยให้เล่าว่า มาร่วมกันอย่างไร และที่ผ่านมา ในการเสวนาแต่ละครั้งเป็นอย่างไรนั้น ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าแรกๆทีเดียวเนี่ย ตามประสาคนสูงวัย และก็ตามประสาคนที่มีประสบการณ์ ด้านการปริยัติ คืออ่านมากฟังมาก ปฏิบัติมาก มาในเรื่องของธรรมะเนื่องจากว่าแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อย คุณยายก็พาไปวัด ผมเป็นคนมันเป็นอย่างนั้นเรื่อยมาครับนั่นคือวิถีชีวิตที่ปฏิบัติ แล้วพอโตขึ้นตอนบวช เรียนรู้ ด้วยการไปเป็นเด็กวัด นะฮะก็ได้ยินได้ฟังพระท่านเรียนนักธรรม พระท่านท่องนักธรรมพระท่านไปปฏิบัติธรรม ทั้งวันหนังสือธรรมะมีเต็มตู้อ่านหมด รู้มาก ความรู้เรื่องธรรมะท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอดครับเมื่อประสบกับปัญหาชีวิต ถึงคิดฆ่าตัวตาย ถ้าถามว่าผมมีความรู้ธรรมะขนาดไหน กราบเรียนได้เลยครับ ผมเทศแทนพระได้ คุณมาเอาผมไปปุจฉาวิสัชนาที่ไหนก็ได้ผมตอบธรรมะคุณได้ทุกข้อทุกเรื่องตอบได้อย่างใสใสกระจ่างแจ้งทุกแง่มุมไม่ให้มีขัดข้องใจเลย ให้รู้โล่งโปร่งไปเลย แต่สิ่งสำคัญที่สุด เมื่อทุกข์มาถึงตัวเองเนี่ย มันทำไม่ได้ มันแก้ไม่ได้ มันหนีวิบากกรรมไม่ได้ จนกระทั่งได้มาพบกลุ่มหลวงพ่อสมบูรณ์ซึ่งคุณกล้วยเมื่อถึงเวลาผมมีทุกข์เนี่ยปรากฏว่าผมคิดฆ่าตัวตายเนี่ยแล้วผมรู้ทำไปเพื่ออะไร ไม่เกิดประโยชน์เลยความทุกข์นั้นทำให้เกิดความเครียด ทำร้ายสุขภาพผม จนผมเป็นโรคกระเพาะอาหารเป็นกรดไหลย้อนเรื้อรังมาจนทุกวันนี้ทีนี้เล่าถึงว่าเมื่อมาพบกลุ่มของคุณกล้วย และได้พบคุณกอบชัย ผมก็เลยได้แนวทางการปฏิบัติธรรมใหม่ ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมแนวทางของ ที่จริงไม่ใช่กลุ่มคุณกล้วยนะกลุ่มหลวงพ่อสมบูรณ์นะฮะ กลุ่มหลวงพ่อสมบูรณ์ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเทียนนะครับ
หรือว่า
ก็เลยได้แนวการปฏิบัติที่ทำให้เน้นถึงความรู้สึกตัว ในขณะที่เรามีสติรู้สึกตัวโดยธรรมชาติเนี่ยเราก็จะเกิดประสาทอัตโนมัติขึ้นมาเอง เพราะในขณะที่มันจะรับรู้อะไรเนี่ยนะฮะ วิญญาณเราเนี่ยเมื่อมันรับรู้อะไรจากสังขารที่ปรุงแต่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะปรุงแต่งแล้วมันจะฟุ้งซ่านไปแต่ในขณะที่เกิดความรู้สึกตัวธรรมชาติเนี่ยประสาทอัตโนมัติเนี่ยมันจะไปตัดไอ้ความที่กำลังฟุ้งปรุงแต่งนั้นเกลี้ยงหายไปวับไปกับตาเลย แล้วมันจะเหลือสภาวะความว่างโล่งๆตรงนั้น ผมมาได้หลวงพ่อสมบูรณ์ชี้สภาวะ และได้คุณกอบชัย แนะนำถึงวิธีปฏิบัติว่ารู้สึกตัวแบบบริสุทธิ์รู้ล้วนๆรู้สึกแบบที่ไม่มีการปรุงแต่งนั้นรู้อย่างไรและต้องทำอย่างไรจึงจะรู้ และผมก็ได้วิธีนั้นมาปฏิบัติเรื่อยๆมา ถามว่าผมได้อะไรไปถึงไหนแล้วในการปฏิบัติครั้งนี้ ตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าได้ปฏิบัติแล้วครับ มีมรรคผลอะไรเกิดขึ้น
ถอดออก
ถ้าถามเป็นในด้านปัจจตัง ตอบไม่ได้ ถ้าถามในผลของการปฏิบัติ ความยึดติดหรืออุปทานผม เหลือน้อยมากแล้ว เราสามารถแยกรูปนามได้แล้ว แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรกับมันแล้ว นรกกับสวรรค์ ผมไม่ได้ยึดไม่ได้ยินดียินร้าย เรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องอจินไตย หรือเรื่องไม่เป็นเรื่องคิดแล้วไม่เกิดประโยชน์ ไม่คิดแล้ว อยู่กับปัจจุบันขณะคือความรู้สึกตัวอย่างเดียวในขณะที่พูดนี่ก็มีความรู้สึกตัวอยู่ นะอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า ทำไปเถอะครับ อย่าสงสัย ถ้าสงสัยในข้อปฏิบัติติดขัดโทรถามคุณกล้วยกับคุณกอบชัยซึ่งผมใช้เป็นที่พึ่งตลอดมา แต่ทำเท่านั้นแหละครับ ที่จะทำให้เรา รู้ ทำอย่าไปหวังว่ามันจะได้อะไร เพราะมันจะไม่ได้อะไรเลยจริงๆครับนอกจาก มันจะไม่มีความทุกข์ ความทุกข์มันจะน้อยลงและความยึดติดมันไม่มี สิ่งสำคัญที่สุด ระวังจิตอย่าติดสมมุติ ไม่ว่าจะเป็นสมมุติในสัจจะหรือสมมุติบัญญัติก็อย่าติดมันเพราะมันเป็นอนัตตาไม่มีตัวมีตนสัพเพธัมมาอนัตตาติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่สมมุติ แต่มันเป็นสมมุติสัจจะอย่าติด อย่ายึด นะครับขอบคุณมากครับ